สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันเกิดยายเนาะค่ะ หลานสาวก็เลยพามากินอาหาร ยายเพิ่นสิพาไปกินตามห้างยายว่าบ่เอายายมักแบบธรรมชาติเนาะค่ะ นี่ค่ะเราเลยมาแวะร้านนี้ แบบกะทัดรัดดีเนาะค่ะ แล้วเราไปชมด้านในกันค่ะ เพิ่นก็แต่งร้านได้น่านั่ง มากค่ะ มีอาหารแบบจานด่วน มีไอศกรีมค่ะ ก็มีหลายๆอย่างเนาะค่ะ นี่ค่ะเพิ่นตกแต่งร้าน ให้ยายเนาะค่ะ นี่ค่ะ เป็นร้านกะทัดรัดดีก็ ประมาณรวม 10โต๊ะเนาะค่ะ นี่ค่ะเพิ่นตกแต่งร้านได้น่านั่งมากเลยค่ะ บรรยากาศ น้ำตก <laughs> มีน้องเป็ด เนาะค่ะ ค่ะกาแฟเพิ่นก็มีร่มเย็น ธรรมชาติดีดีค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะโต๊ะนั่งเพิ่น ก็นั่งได้สี่คนเนาะค่ะโต๊ะหนึ่ง บรรยากาศอาหารหลายอย่างอยู่ค่ะ ยายก็เลยสิมาเก็บ บรรยากาศก่อนเนาะค่ะ ให้หลานๆเพิ่นสั่ง แต่ยายว่าบ่ต้องสั่งหยังหลายเนาะค่ะ ยายก็กินมาแหน่ล่ะอยู่บ้านโอ้นี่ค่ะอิงธรรมชาติ น่านั่งเลยค่ะบรรยากาศ หลานสาวเพิ่นพามากินข้าวแต่ว่าสิไปอีกร้านหนึ่งเพิ่นว่ามากินไอติมร้านนี้ก่อนเพิ่นว่า นี่ค่ะ บรรยากาศน่านั่งเนาะค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเนาะค่ะบรรยากาศด้านนอก นี่ค่ะโล่งดีค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะโต๊ะพูเนาะค่ะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็น วัง กุ้งวังปลาวังกุ้งเดิมเนาะค่ะ นี่ค่ะตรงข้ามกับ โรงเรียนอาชีวะเนาะ ฝั่งพู้นเนาะ นี่ค่ะที่นั่ง นั่งชิลๆดื่มกาแฟ เย็นชาเขียวกาแฟร้อนเนาะค่ะ ไปชมบรรยากาศด้านนี้ นี่ค่ะ นั่งห้อยขาก็มีค่ะ นี่ค่ะ สั่งไอติมเย็นๆขนมปังเนยสดมานั่ง ห้อยขากินเย็นๆเนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นวังปลาวัง กุ้งก่อนเนาะค่ะ อาจจะเป็นพื้นที่ของเพิ่นนั่นแหละค่ะ ป่าจากค่ะด้านพู้น เพิ่นก็ตกแต่งได้น่านั่งมากค่ะ นี่ค่ะ ห้องน้ำห้องหยังสะอาดสะอ้านค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศ สั่งอะไรเธอ สั่งได้ยัง ค่ะ ร้านมันก็แบบมินิดีค่ะ บรรยากาศดีดี ลมแฮงแฮง บ่ต้องเปิดพัดลมยากเลยค่ะ น้องสาวว่าจักสิสั่งหยัง ยายว่าสั่งไอติมมากินชิลๆ ก่อนเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศดี มันตกแต่งร้านค่ะ ใครสนใจก็มาเด้อค่ะเด้อ ในซอยอำเภอค่ะ ซอยอำเภอพระสมุทรเจดีย์ค่ะ มาทางป้อมพระจุลนั่นแหละค่ะ มาฮอดก็เลี้ยวเข้าซอยซ้ายมือเนาะค่ะ ซอยอำเภอ มากินอาหารเล็กๆ น้อยๆ ก็ได้ค่ะ อาหารเบาๆ ก็ได้ มันก็สิมีไอศกรีม สลัด มีหลายอย่างค่ะ เดี๋ยวยายพาไปชมด้านในเนาะค่ะ
นี่ค่ะ โซนด้านในจะเป็นห้องแอร์เนาะค่ะ ยายพามาชมโซนด้านในเนาะค่ะ นี่ค่ะ เป็นห้องแอร์ค่ะ เพิ่นก็ขายอาหารหลายชนิดเนาะค่ะ ขายน้ำปั่น ขายกาแฟ ขายชาเขียวค่ะ ถ้าผู้ใดชอบนั่งห้องแอร์ก็เชิญนั่งด้านในได้สบายเลยค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ ยายก็ถ่ายตรงเคาน์เตอร์ สั่งอาหารเนาะค่ะ เพิ่นก็มีขนมมาวางโชว์เนาะค่ะ ไผชอบขนมก็สั่งขนมได้เลยค่ะ นี่ล่ะค่ะด้านในค่ะ ยายก็ขอขอบคุณทุกท่าน ทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะ ยายพามาชมร้านอาหาร